สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ โอเคเริ่มนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันประจำในวันจันทร์ที่ 11 ตุลาคม 2564 นะครับ ขึ้น 6 ค่ำเดือน 11 ปีฉลู ในวันนี้สามารถทำการมงคลได้นะเพราะเป็นวันอาทิตย์พอดีด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ สามารถที่จะทำการมงคลได้วันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆและตรงตามดวงชะตา นะก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับดวงชะตานะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อนนะ วันนี้มาดึกนิดนึง นะ พอดีดูดวงเสร็จก็กะจะ กินข้าวก่อน <laughs> หิวทนไม่ไหว นะหิวทนไม่ไหวกินข้าวก่อนแล้วมาอัดคลิปช้านะ อันนี้ สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น6ค่ำ นะครับ ตัวความฝันไม่แปลว่าดีหรือร้ายประการใด นะครับ เป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้แต่ความฝันในวันนี้ ห้ามไปเล่าให้คนอื่นฟัง อาจจะเกิดเคราะห์ร้ายได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่ก็เก็บเงียบๆไว้ไม่ต้องบอกใครดีที่สุด นะ ในเรื่องของ การมาพูดถึงในเรื่องของการใส่เสื้อผ้านุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์ ท่านรักมากนะครับ สระหัวใหม่ในวันจันทร์มีลาภ ตัดผมใหม่ในวันจันทร์มีลาภตัดเล็บวันจันทร์ก็มีลาภทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดี นะในดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ด้วย นะครับในช่วงนี้นะเหตุการณ์สถานการณ์ข่าวสารต่างๆก็มีเกณฑ์การ ถ้าไม่ฆ่ากัน นะก็ฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีสติ นะครับ สติมีสติแล้วก็ต้องมีสตังค์ด้วยเป็นสำคัญ สังคมสมัยนี้นะยุคลอกเลียนแบบ เห็นไหมตามข่าว ยังก็มีโดดสะพานตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น นะมีฆ่าตัวตายคือบอกได้เลยว่า คนที่ฆ่าตัวตายก่อนวัยอันควรเนี่ยนะ มันเป็นกรรม นะครับมันก็จะเวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ย จนกว่าจะหมดบุญหมดกรรมไป นะตั้งกี่ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติ คุณก็จะวนเวียนทุกข์อยู่นี่ นะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดสั้นๆ นะครับพยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเข้าไว้ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการดีอย่าไปยึดติดมากมายจนเกินไป นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยงหรือไม่มันก็บ่ายโมงอะประมาณเนี้ย นะก็อย่าไปคิดมากจนเกินไป นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยว จะมาพูด เสียงเซียมซีก่อนลืมไหมนะ <coughs> เป้งนะ เสียงนี่เบาดีนะ ได้ใบที่41โชคชะตาท่านในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆได้หมดไป จะทำการใดๆเนี่ยคุณจะต้องทำด้วยสติที่มั่นคงอยู่ในศีลในธรรมเข้าไว้ นะเพื่อรักษาคุณงามความดีให้นานที่สุดนะครับ สิ่งที่คาดหวังหรือปรารถนาในช่วงนี้ก็จะสมหวังแต่ท่านไม่ควรจะละโมบโลภมากนะ ในเรื่องของความรักก็ถือว่าราบรื่นมีความสุขสมหวังดี นะแต่ท่านจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับในเรื่องของความรัก ในด้านของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดีแต่ท่านก็ควรคิดทำสิ่งใดด้วยความรอบคอบระมัดระวังจะเป็นผลดีนะครับ การหางานทำในช่วงนี้ก็ถือว่าราบรื่นคุณมีโอกาสได้งานทำ คะแนนสอบของท่านก็ถือว่าเตรียมตัวให้พร้อมอย่าชะล่าใจอย่าทรนงมากจนเกินไป นะครับแต่สุดท้ายแล้ว ผลการสอบของคุณเนี่ยก็ถือว่าจะได้คะแนนที่ ดีด้วยเช่นกัน นะ ในด้านของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บนะครับดวงชะตาของคุณก็ถือว่า ให้ระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับ โรคทางปอดระบบทางหายใจ นะในดวงชะตาแล้วก็ ปอดอักเสบเฉียบพลันต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะในดวงชะตาของคุณโรคทางสมองด้วยนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะครับว่าดวงชะตา ในวันนี้ดวงคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับหรือถ้าตามเกณฑ์ดวงชะตาคุณเนี่ยนะตามเกณฑ์อายุโหรตกที่ภูมิพระจันทร์นะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนนะครับสีที่ควรเว้นในวันนี้เลยให้เว้นสีแดงนะเพราะว่าสีแดงเป็นกาลกิณีสัญจรนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเหลืองสีขาวสีม่วงสีส้มสีฟ้าเป็นต้นสีที่ดีสุดเลยก็คือสีม่วงสีที่รองลงมาก็คือสี ฟ้าน้ำทะเลนะครับทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ดวงชะตาของคนที่ไม่ดีประจำในวันนี้เลยนะครับก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะดวงชะตาคุณเป็นกาลกิณีสัญจรประจำวันให้ระวังในเรื่องของความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับในเรื่องของไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตาหรือในเรื่องของความหยิ่งยโสนะครับของเจ้าชะตาจะสร้างความเสียหายหรือปัญหาอุปสรรคให้เกิดขึ้นต่อมาดวงชะตาคนที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์คนเกิดในวันเสาร์เนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นสีประจำวัน เพราะฉะนั้นสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆที่เกิดขึ้นจะนำผลประโยชน์และนำรายได้ต่างๆมาให้กับเจ้าชะตาแม้จะมาช้าไปบ้างแต่ก็ได้มามากชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับคุณจะได้มาจากบุคคลซึ่งเป็นคนที่รูปร่าง ผิวคล้ำรูปร่างใหญ่นะครับพูดจาน้อยนะหรือพูดแต่ละครั้งออกมาได้แสบสันนะใช้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมให้กับเจ้าชะตาประสบผลความสำเร็จต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับถือว่าเจ้าชะตาจะมีความรู้ในเรื่องของวิชาการมากขึ้นส่งผลให้เจ้าชะตามีความมั่นคงในชีวิตความรู้สติปัญญาคือทรัพย์ทำให้เจ้าชะตาเกิดความมั่นคงดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ไหนในวันนี้คุณจะมีโอกาสได้เงินได้ทองประสบผลความสำเร็จต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับถือว่าเจ้าชะตาจะเหน็ดเหนื่อยกับความเชื่อนะครับหรือเหน็ดเหนื่อยกับอบายมุขต่างๆที่เข้ามาหรือเจ้าชะตาให้ความสนใจจะทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยหรือจะต้องพยายามไขว่คว้าเพื่อให้ประสบผลความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้แต่ผลตอบรับตอบแทนกลับได้ไม่คุ้มค่าตามที่เจ้าชะตาคาดหวังเอาไว้ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์เจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนและรับการอุดหนุนจุนเจือทางด้านการเงินจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างที่ดีซึ่งลักษณะคนที่ช่วยเหลือเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ผิวพรรณผิวขาวหรือขาวเหลืองมีฐานะทางด้านการเงินที่ดีในเรื่องของคำพูดพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนเป็นคนที่ มีคนให้การเชื่อถือในคำพูดของเจ้าชะตาจะส่งผลให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยประณีตเกรงใจคน ในเรื่องของการพูดคุยหรือการสื่อสารต่างๆก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะในเรื่องของกิจการการงานต่างๆหรือสิ่งที่เจ้าชะตาให้ความสนใจต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารนะครับคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยให้คุณระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะโรคที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดอุบัติเหตุกล้ามเนื้อภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยที่จะดีนักในวันนี้ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อหรือสัญญาตลอดจนถึงคำพูดคำจาของเจ้าชะตาจะส่งผลให้สังคมคนรอบข้างให้การเชื่อถือในคำพูดให้ความศรัทธาและเกรงใจเจ้าชะตามากขึ้นมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายมีวาสนาที่ดีประสบผลความสำเร็จอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะก็จะมีเฉพาะดาวพระจันทร์ซึ่งย้ายราศีนะครับดาวพระจันทร์ย้ายในเวลา 17:27 17:25 น.นะครับก็เข้าสู่ทับชาวราศีธนูเล็งชาวลัคนาราศี เมถุนนะในดวงชะตาของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้ชาวราศีธนูคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยไปบ้าง นะต้องใช้ความเพียรความพยายามต้องใช้ความอดทนนิดนึงถึงจะประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา นะครับในวันนี้ก็จะมีอิทธิพล ดาวตามที่บอก นะในดวงชะตาคุณเพราะฉะนั้น ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบ นะครับดาวจันทร์ก็ทับชาวราศีธนูเนี่ยก็ถือว่าคุณจะมีคนที่เป็นคนมีเสน่ห์ ด้วยเช่นกันนะในดวงชะตาของคุณส่วนในด้านของการเงินเนี่ยก็ถือว่าของคุณเนี่ยยังมีรายจ่ายเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตา นะครับในด้านของความรักเนี่ยก็มักจะมีปัญหาอุปสรรคด้วย นะแต่วันนี้ชาวราศีเมษเนี่ยคุณเป็นคนที่อยากที่จะไปไกลๆไปไหว้พระไกลๆไปกินข้าวไปกินอาหารไกลๆ นะก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภในเรื่องของการงานเนี่ยวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน นะครับในด้านการเงินก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีมีเงินให้ใช้จ่าย นะส่วนในเรื่องของ การเงินนะครับอิทธิพลดาวพุธในวันนี้ก็ถือว่าทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะแต่ก็ต้อง ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวคุณเองด้วย นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนชาวราศีเมถุนในเรื่องของการงานในกรรมมรณะ นะครับคุณก็มีเกณฑ์การจะเปลี่ยนโยกย้ายงานบ่อย ในดวงชะตาของคุณ ในด้านของการเงินอิทธิพลดาวพระจันทร์ก็อยู่ในภพปัตตนิคุณก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแต่คุณก็จะรับ กลับมาด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตาคุณในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานดาวอังคารอยู่ภพสัจชะ นะครับการงานของคุณเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง นะค่อยเป็นค่อยไปไม่ควรที่จะรีบร้อนต่อสิ่งใด นะครับในเรื่องของ การเงินของชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็ยังอยู่ในภพสัญชา ถือว่าวันนี้จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตาคุณในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะครับให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งนิดนึง ในด้านของ ความรักของคุณเนี่ยก็ถือว่าจะมีโชคลาภจากคนรักคู่ครองด้วยเช่นกันนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้ในด้านของการงานเนี่ยอิทธิพลดาว พระศุกร์ยังอยู่ในภพพันธุ นะครับคุณก็มีเกณฑ์การรายจ่ายเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมต่างๆนะในครอบครัวก็จะมีรายได้ ด้วยเช่นกัน นะครับแล้วก็จะมีเงินมีทองเข้ามา ทำให้คุณประสบผลความสำเร็จ นะในด้านของการเงินอย่างที่บอกเดี๋ยววันนี้คุณทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบผลความสำเร็จคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือ นะครับเจ้าชะตาในระดับหนึ่ง ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยโดยต่างคุณให้ระวังในเรื่องของคำพูด นะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในด้านของการเงินเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับแล้วก็รายรับอย่างต่อเนื่อง นะในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยก็ถือว่ามั่นคงดีความรักไม่ได้มี ปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยราศีตุลในเรื่องของการงานเนี่ยกรรม มะไปอยู่ในภพ สัจชะนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับติดต่อสื่อสารการเดินทาง หรือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ส่วนในด้านการเงินของชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าการเงินคุณจะมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี นะความรักเนี่ยก็ พยายามคุยกันให้น้อยๆดีที่สุดนะของชาวราศีตุลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ราศีพิจิกในเรื่องของการงานเนี่ยดาวการงานก็อยู่ในภพวินาศ นะวันนี้เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่การงานต้องระวังความเสียหายต่างๆอย่างน้อยๆไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก นะครับส่วนในเรื่องของ การเงินของชาวราศีพิจิกเนี่ย ในเรื่องของเงินเนี่ยดาวพฤหัสบดีในวันนี้ถือว่า มีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตาทำอะไรก็มักจะประสบผลความสำเร็จ นะครับในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะ ก็ถือว่าดาวพระศุกร์เนี่ยก็มาทับกลุ่มลัคนาชาวราศีพิจิก นะก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรักคู่ครองด้วยนะครับของดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูชาวราศีธนูเนี่ยดวงของคุณเนี่ยให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บเป็นสำคัญ นะครับ ในด้านของการงานในวันนี้นี่ก็ต้องระวังให้มากกระดาวการงานเสีย นะทำอะไรก็โดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบนะครับส่วนในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็ถือว่าจะมีโชคลาภจากการเงินเก่าๆนะก็ถือว่าจะมีรายได้เข้ามาที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรเนี่ยนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาภจากงานได้รับผลประโยชน์ที่ดีในดวงของคุณ นะส่วนในเรื่องของ การเสี่ยงโชคในวันนี้ก็พอที่จะมีอยู่บ้างนะในดวงชะตาของคุณ ในด้านของการเงินก็ต้องขยันขันแข็งในการหาเงินหาทองให้มากจึงจะประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมดวงคุณเนี่ยถือว่าจะมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง นะครับขอให้คุณอดทนนะแล้วก็ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นก่อน ในเรื่องของการงานคุณก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงาน นะครับโดยชะตาคุณมันบ่งบอกได้ว่า คุณมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายนะต้องระวังในเรื่องของด้าน สุขภาพนะในดวงชะตาของชาวราศีกุมด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน <coughs> ราศีมีนถือว่าดวงชะตาของคุณในด้านของการงาน ในวันนี้นะครับก็ถือว่ามั่นคงดี นะในด้านของการเงินเนี่ยดาวอังคารก็อยู่ในภพปัตตนิ มีทั้งรับและจ่ายเข้ามาในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี นะครับในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยคนรักคู่ครองก็มักจะเป็นคนที่ แสดง อำนาจบาดใหญ่นิดนึงในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเคอันนี้ครบ12ราศีแล้วนะเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชึบใบที่1นะครับ ชึบใบที่2ชึบใบที่3นะให้เวลา10วินะครับเริ่ม เจ็ดหงอสาสีหงอฉีกป่วยก็จับ นะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะครับในวันนี้คุณได้ฟ้า ราชาถือดาบเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงทำอะไรทำจริง นะครับการงานเนี่ยให้ควรรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานถึงจะดีนะการเงินก็จะตึงตัวนิดๆนะครับในโดยต่างคุณในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาเก่าๆในอดีต นะเพราะฉะนั้นทางแก้คือให้คุณโยนทิ้งไปดีที่สุดในเรื่องของความรักนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟัก อัศวินถือไม้เท้านะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ถือว่ามีเกณฑ์การเดินทาง นะครับในบางครั้งก็อาจจะเดินทางอย่างกระทันหันด้วยโดยไม่ได้นัดหมาย นะสภาพแวดล้อมในเรื่องของการทำงานก็ถือว่าไม่ดีนัก ให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองนิดนึง ในด้านของการเงินเนี่ยก็ถือว่าอาจจะได้ช้าไปบ้างแต่คุณก็จะมีรายได้จากส่วนอื่นมาหมุน นะครับ ในเรื่องของความรักของคุณก็มีโอกาสได้พบคนที่มีความ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดี ในเรื่องของความรักอาจจะเป็นคนที่รู้จักมาก่อนก็ได้ นะในดวงชะตาคุณ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ครับ คุณได้8ถ้วยนะดวงชะตาของคุณเนี่ยรู้สึกว่ามีความเบื่อเซ็ง นะในเรื่องของการงานนะครับการเงินก็ยังพอมีใช้อยู่ ส่วนในเรื่องของความรักนะมีเรื่องต้องผิดหวังพลัดพรากจากคนที่รัก นะในดวงชะตาคุณเพราะฉะนั้นก็อย่าคิดมากต่อสิ่งใดปล่อยวางเข้าไว้ดีที่สุด นะครับใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้นะจะประสบผลความสำเร็จนะครับ โอเคอันนี้ครบ12ราศีแล้วนะถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ